สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตามไปเรียน ดิฉันนางสาวหทัยรัตน์แสงจันทร์ วันนี้จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
การเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ คือการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง สามารถครองอำนาจการปกครองโดยได้รับการยินยอมจากผู้คนทั่วไปขึ้นดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ มีสิทธิ์ขาดในการนำพาอาณาประชาราษฎร์ไปสู่ความเจริญ สิทธิธรรมในการปกครองแบ่งออกเป็นสองแบบ หนึ่ง สิทธิโดยกำเนิด เมื่อต้นราชวงศ์ขึ้นเป็นกษัตริย์สมมุติเทพแล้ว ได้มีความพยายามสืบทอดการเป็นกษัตริย์ในวงศ์ตนเอง พิจารณาจากลำดับสกุลยศ ประกอบกับพระปรีชาสามารถ สกุลยศหมายถึงยศของเจ้านายที่มีมาแต่กำเนิดแบ่งออกเป็นสามระดับ หนึ่ง เจ้าฟ้า สอง พระองค์เจ้า สาม หม่อมเจ้า สอง สิทธิโดยสถานการณ์ หมายถึงในยามที่บ้านเมืองเดือดร้อนหากมีผู้ใดเข้ามาป้องกัน แก้ไขสถานการณ์นั้นลุล่วงไปได้ ก็จะได้รับการยอมรับให้ขึ้นดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ เช่นเดียวกับสมัยอยุธยาที่พระเจ้าอู่ทองสวรรคต ขุนหลวงพะงั่ว หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง พระญาติที่มีบทบาทในการทำศึกสงครามควบคู่กับพระเจ้าอู่ทอง สามารถยึดอำนาจสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้น และปกครองกรุงศรีอยุธยาแทนพระราชโอรสของพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง มาตรการในการสืบสันติวงศ์หมายถึง การสืบทอดราชบัลลังก์ตำแหน่งกษัตริย์ส่วนใหญ่เป็นการสืบทอดต่อจากพระราชบิดาไปสู่พระราชโอรส ต่อไปเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระบรมราชาภิเษกนะคะ พระบรมราชาภิเษกเป็นพระราชพิธีที่สำคัญที่สุดในการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พระบรมราชาภิเษกของไทยเป็นการผสมผสานความเชื่อระหว่างพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ พระพุทธศาสนา และคติความเชื่อของไทยเข้าด้วยกัน ที่สำคัญคือ หนึ่ง อินทราภิเษก คือ กษัตริย์ที่ทำพิธีเป็นผู้มีบุญญาธิการหรือฐานุภาพมากกว่าคนทั่วไป สอง ปราบดาภิเษก คือ เชื้อสายกษัตริย์ที่มีฤทธานุภาพในการทำสงคราม ต่อมาขึ้นเป็นกษัตริย์โดยการล้มล้างกษัตริย์คนเดิม สาม พระบรมราชาภิเษก คือ การเสกสมรสของเจ้านายระดับสูง เป็นผู้สืบทอดราชสมบัติตามสิทธิโดยกำเนิด เครื่องราชกกุธภัณฑ์ของไทยประกอบไปด้วย หนึ่ง พระมหาเศวตฉัตร สอง พระมหาพิชัยมงกุฎ สาม พระแสงขรรค์ชัยศรี สี่ ธารพระกร ห้า พระบาทเชิงงอน เพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมไปศึกษาต่อเกี่ยวกับการเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย จบคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย